สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Chainat Hornbill ที วีครับ
Chainat Hornbill ที วีกลับมาเป็นอ่า episode เท่าไหร่แล้วนะคุณไป
น่าจะเยอะแล้วฮะ
<laughs> วันนี้เป็นวันแข่งขันนะคุณไป
ถูกต้องครับ แล้วเราจะบอกงี้ฮะ คลิปนี้เราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะบอกท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่อยู่ในคนใน Chainat นะฮะ จะบอกว่าถ้าท่านจะมาดู
ครับผม
football อย่างวันนี้
ครับ
เราเตะนัดเตะเลยเนี่ยคือหกโมงเย็นแต่ในเวลาตอนนี้นะครับที่เรามาเริ่มถ่ายเนี่ยประมาณบ่ายสี่โมงเย็น
ครับผม
เราเริ่มมีกิจกรรมกันแล้ว
คือต้องบอกว่ากิจกรรมของ
อืม
Chainat Hornbill hornbill เนี่ย
ครับ
ตอนนี้เรามีกิจกรรมมากมาย
เยอะ
มีเกมมีแจกของรางวัลมีทุกสิ่งอย่าง
อ่า อ่า แต่จะบอกว่านะแต่ละเกมเนี่ยนะฮะที่ที่จะพาไปดูเนี่ยมันสนุกทุกเกมเดี๋ยวกติกาเอาง่ายๆดีกว่าเดี๋ยวผมกับคุณป๊อปเนี่ยจะแข่งกัน
แน่เปล่า
ชัวร์ดิ
อ่ะ
แพ้ชนะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะแต่เราจะลองแข่งกันก่อนแล้วแข่งแบบจริงจัง
ใครยังไม่ได้มาสนามยังไม่เคยมาดูทริปนี้แล้วคุณจะอยากมา
อ่า เอาว่า
และผมสองคนเนี่ยแข่งกัน
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยครับไปครับคุณป๊อปเอาละครับเราเข้ามาสู่ลานกิจกรรมของ
ครับ
Chainat Hornbill แล้วนะครับซึ่งตรงนี้มีกิจกรรมเยอะมากเลยมาเริ่มอันแรกก่อนเลย
Go for go โอเคอ่า
โอเคคือคาราโอเกะนั่นเอง
คาราโอเกะร้องเพลงร้องเพลง
แต่ว่าเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ
ครับ
Chainat F.C. เอาละฮะเราร้องจบแล้วเรียบร้อยไม่มีแพ้ชนะแต่มีรางวัลให้จากสาวน้อยขอบคุณครับคนละหนึ่งอันใช่ไหมอ่าไปไปไป
อ่า
ขึ้นไม้ด้วยขึ้นไม้ด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วิธีการใช้งานใช้ยังไงอ่ะ
ฮะ
เออ
นี่ครับ
มันตีอย่างนี้ไม่ได้มันตีอย่างนี้เฮ้ยไปแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปท่านผู้ชมครับมันยังมีอีกหลายกิจกรรมอันนี้กิจกรรมแรกมาเล่าคาราโอเกะก่อนไม่มีแพ้ชนะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมต่อไปกันดีกว่าครับข้างนอกไปเลยไปเลยเอาละครับเราเข้ามาถึงอีกซุ้มหนึ่งแล้วนะฮะซุ้มนี้ชื่อชื่อซุ้มเกมอะไรครับชื่อเกมอะไรชื่อเกมอะไรอ่ะ
นี่คุณไปเจ้า
อ๋อขุมทรัพย์ hornbill ท่านผู้ชม
ครับผม
ขุมทรัพย์ hornbill กติกาเป็นไงครับเล่ามาเลย
อ่า
คร่าวๆ
เราจะให้จับจับบอลแล้วก็มีรูปของ
บอกว่ามันลึกไปเออฟังง่ายๆก็ได้เออ
ผมผมตั้งใจฟังครับ
บอลแล้วทีนี้เราก็ดูว่านักบอลคนนี้ใส่เสื้อหมายเลขอะไร แล้วเราก็ไปจับบอลในนี้
โอ้ยเสร็จผมเลยท่านี้คุณเสร็จผมเลย
โอเค อธิบายง่ายๆครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงน้องเขานะฮะก็คือหยิบลูก football ขึ้นมานะครับเจอเจอแต่รูปจะเจอแต่ภาพเท่านั้นนะฮะแล้วก็ไปหาดูว่านักบอลคนนี้หมายเลขคืออะไร จะมีหมายเลขให้ดูอยู่
เสร็จผมอันนี้คุณเสร็จผมแน่นอน
เอาเอาคนเดียวเลยใครได้ชนะชนะไปเลยพร้อมไหม เขย่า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 แรงๆสิเออ มามาพร้อม คุณอนุนะผมวันนี้นะ
ใครหยิบอ่ะ น้องหยิบมา
เออเออเอ๊ะไปช่วยหยิบหยิบหยิบ หยิบมาสองอัน
โอ้ย อันเดียวแยกกันเบอร์เดียวกัน
อ่าได้ได้ โยนโยนโยนลงมานี่เลย
มาร่วมเล่นเกม
อัครพล
ด้านนี้เลยกับบุ๊ก
ไหนล่ะ
หาเบอร์นั่นเองนะคะถ้าบูธของเรา
เจอแล้ว
เกมสนุก
เจอแล้วชนะ
สองคน
เฮ้ย
หมายเลขยี่สิบห้าครับ
แบบนี้นะคะ
ถูกต้องว้าว
โอ้โหนี่ไม่มี
เอาบัตรมาแล้วมาเล่นเกม
คุณไปครับผมโดนโกงครับ
เรียบร้อยนะฮะผมชนะแล้วหนึ่งคะแนนนะครับผมได้มาแล้วเรียบร้อย
แพ้ครับแพ้
คาราโอเกะได้นี้นะฮะส่วนนี้เล่นเกมผมชนะไปแล้วได้ติ๊กเกอร์แล้วเดี๋ยวแปะจักรยานไปเกมต่อไปชนะแล้วหนึ่งแต้มว้าว
สิบคนก่อนสิบคู่ก่อนชนะ
สิบคู่โอเค
อธิบายกติกาง่ายๆนะครับก็คือเราแค่จับคู่ คนกับหมายเลขให้ตรงกัน
ผมผมไม่มีอันนี้ผมขอ
สิบ สิบคู่ใครชนะใครครบก่อนชนะนั่นเอง ไม่รู้เบอร์กันทั้งคู่อะมาลองดู
CHAINAT hornbill
เดี๋ยว
ตรวจเช็คก่อนตรวจเช็คก่อน
เดี๋ยวก่อนต้องดูก่อนว่าถูก อ่าเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนนะคะเช็คก่อน เออบอกได้เลยว่า บอกได้เลยว่า โอเค
ได้แล้ว
ค่ะอ่าแล้วบัตรนี้บัตรนี้ของพวกพี่ๆอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหมอ่ะมาสแตมป์อ่าสแตมป์ไว้นะคะอ่าสำหรับท่านใดนะคะที่
ใช่ใช่ อ่า
อ่าแฟนบอลทุกท่านที่เข้ามาภายในงานสามารถมาร่วมเล่นเกมกับเราได้นะคะที่ซุ้มหน้านะคะพลิกหน้าหา
เอาละครับแข่งไปทั้งหมดประมาณ สองเกมแล้วเพราะว่าคาราโอเกะไม่นับสองเกมเราสองคนเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่ง ยังเหลืออีกหลายเกมครับยังพอมีหวังอยู่เราไปเริ่มเกมต่อไปเลยคุณป๊อปไป
เลยครับ
หาเบอร์แล้วนะคะ
นกใหญ่จอมพลัง มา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 
นี่ครับคุณไปชื่อนี้ครับ
อ่ามาเข้ามาเลย
นกใหญ่จอมพลัง
กติกาเป็นไงครับ
นั่งขย่มลูกบอลค่ะให้ได้ถึงหนึ่งร้อยจนกว่าเสียงเพลงจะจบ
อ่า โอเคเราจะลอง
ท่าไหนก็ได้ใช่ปะ
ท่าไหนก็ได้แล้วแต่
ท่าไหนก็ได้เหรอ
ท่าไหนก็ได้ พร้อมนะครับ เอ้ยโอ้สามสิบว้ายตายตายสี่สิบว้ายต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 ายห้าสิบเองโอ้โหเจ็ดสิบเองอะ โอ้ โอ้ เอ้ย ใช้เวลาไปทั้งหมดสองนาทีนะครับ ได้หนึ่งร้อยแล้วนี่ดู
คุณไป เหนื่อยโคตร
ไม่ไอเกมพวกนี้มันจะมานั่งปกติเนี่ยมันธรรมดา ดูผมดีกว่า ดูผมดีกว่า เฮ้ยเหรอ เฮ้ย เพราะมันมันผมว่ามันเป็นที่ลีลาด้วยแหละเล่นปกติมันธรรมดาไปถือว่าไงเท่ากันเหรอ แต่ว่าถ้าลีลาเนี่ยเอางี้จากลีลาตัดสินเลยใครชนะเมื่อกี้นี้ ใคร และปรากฏว่าผมได้ไปแล้วครับสองหนึ่งนะฮะ
ไม่ คุณไปมันง่ายจัด
มันง่ายๆไง สอง
ไม่เป็นไรผมมีเกมอื่นเดี๋ยวผมไม่ว่าเกมอื่นได้ครับ
โอเคขอบคุณครับเอาละเราเหลือเกมสุดท้ายแล้วตอนนี้เนี่ยกติกาของเราก็คือใครชนะจะเป็นผู้ลงโทษของคนแพ้
ครับผม
แต่คะแนนก็คือผมเนี่ยสองคุณป๊อปเนี่ยหนึ่งเกมนี้ตัดสินถ้าไม่เสมอกัน คุณป๊อปก็แพ้ถ้าคุณป๊อปแพ้ก็คือโดนลงโทษถ้าเสมอกันก็ไม่มีบทลงโทษเอาเป็นว่าเดี๋ยวเกมนี้เป็นเกมตัดสิน
ได้ครับผม ได้ครับผม
ไปเริ่มเล่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่นไงครับเกมนี้
วิ่งบนเบาะเบาะอันนี้นะครับเบาะวิ่งไปเสร็จกระโดดจ้ำให้ให้สูงที่สุดแต่ส่วนมากที่เห็นวันนี้ที่เล่นกันแล้ว
อ่า
ไม่ไปไหนเลย
วาย
แค่ตั้งไข่
โอเค
ตั้งไข่สูงสุดใช่ไหม
ไข่สูงสุด และรางวัลเรามีแค่สองสองระดับเท่านั้นคือนกกระจิบกับนกใหญ่พิฆาต
ถ้าไม่ถึงก็คือจุดไหนอยู่บนสุดไอ้ตรงไหนได้หัวก็ได้ เอาแค่หัวให้หัวถึง
มือ
มือก็ได้ว้าย
ถ้ามือนี่ถึงถึงเสร็จได้เสื้อ แต่ถ้าได้แค่นกกระจิบได้แค่พัด
คุณไป
ว้าย
เสร็จผมเสร็จผมงานนี้
อ่ะ มันสูงกว่าด้วยท่านผู้ชมครับกติกาฮะสรุปง่ายๆนะครับก็คือใส่ชุดนี้นะครับแล้วก็วิ่งจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดที่เขามีเหมือนเหมือนตีนตุ๊กแกเนี่ยนะฮะใครที่แตะแล้วยื่นมือได้สูงที่สุดผู้นั้นคือคนชนะ อันนี้ผมเสียเปรียบมากเพราะผมตัวเตี้ยกว่า
แน่นอนสบายสบายผม
แต่ไม่เป็นไรก็แค่เสมอพร้อมลุยเปลี่ยนชุด ร้อนตี พร้อม โอ้ผมเสียเปรียบอะชุดผมล้างอะ พร้อม เอามือสูงสุดนะหนึ่งสองสาม ไป
คุณไปครับครั้งสุดท้ายผมนะคุณจบเลยนะ
ได้เลย มันต้องมีการกระโดดตรงไหนสักแห่งพร้อม พร้อมไหม
พร้อมครับผม
เราพร้อมแล้ว
หนึ่ง หนึ่งสอง
ไป ไป โอ้โห สูงกว่า สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งโอ้เหนื่อยเหนื่อยเกมไม่น่าเหนื่อยเหนื่อยนะ ตอนนี้สองหนึ่งนะครับผมตามอยู่
คุณครับ กรรมการดูด้วยครับจับมือครับจับมือครับ
สามในห้าสามในห้าเราพร้อมแล้วไป โอเค โอเคยอมยอม เออ ไปไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวค่อยสรุปคะแนน กลิ่นกลิ่นแรงมาก ตีนมึงอะ เอาละครับท่านผู้ชมนะครับถือว่าเกมนี้ เราเล่นมาทั้งหมดในประมาณสี่เกมนะ
ห้าเกมรวมคาราโอเกะด้วย
ฮะ คาราโอเกะคาราโอเกะไม่มีคะแนนก็ไม่ถือว่าเป็นเกมแล้วก็เราเล่นหมดแล้วสรุปสรุปแล้วก็คือเราเสมอกัน
ครับผม ครับผม ครับผม
แหมเสียดายนะไม่ได้ทำโทษเลย
คุณไปมาแพ้มาแพ้ตรงนี้
ทีเนี้ย มาแพ้ตรงนี้
นิดเดียวนิดเดียว
ผมตัวเตี้ยกว่า
ผมสูงกว่าผมได้เปรียบ
ท่านผู้ชมครับจะบอกอย่างนี้ฮะว่าถ้าใครที่มาดูบอลเนี่ยทุกนัดในบ้านนะครับของ Chainat hornbill เนี่ย
ครับผม
จะมีเกมแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆมีของรางวัลแล้วก็ตัวนี้นะฮะถ้าใครที่มาเล่นแล้วก็ใครชนะเนี่ยก็จะได้สแตมป์ตานกใหญ่
แล้วแถมได้ของรางวัล กลับบ้านด้วย
hornbill ไปไอ้นกใหญ่พิฆาต Chainat hornbill ไป
ใช่
ตัวตราตัวนี้ถามว่าไปทำอะไรตัวตราตัวนี้นะครับจะเอาไปเพื่อ tattoo
เนี่ยสติ๊กเกอร์
tattoo รูป
tattoo
ทูบนกใหญ่ รอยขนรอยเล็บของนก
อะไรก็แล้วแต่ใช่ครับ
เพื่อเพื่อเข้าไปเชียร์อย่างสนุกสนาน
เป็นสีสันในการเชียร์นี่ก่อนเกมใกล้ถึงเวลาแล้วคุณไป
นี่ อ่ะเอาเป็นว่าใครที่จะมานัดหน้าก็รีบมาครับสักสี่โมงบ่ายสามโมงครึ่งสี่โมง
บ่ายสามโมงมาได้เลย
มาได้เลยซื้อบัตรแล้วเข้ามาได้เลย
เอามาแล้วก็มาเล่นเกมได้ของรางวัลพวกนี้กลับบ้านไปด้วย
นี่เพียเพียฟรีๆหรือใครอยากได้เสื้อก็มาซื้อได้
แล้วก็มีบอลมาด้วยนะ ใช่ตอนนี้ก็มีของขายเต็ม
อ่ะ งั้นเดี๋ยวบอลจะเริ่มแล้วเราต้องไปทำงานกันแล้วเราลาแค่นี้ครับแล้วเดี๋ยวไปชมกันว่า
ครับผม
Chainat กับใครนะศรีสะเกษจะสนุกแค่ไหนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ศรีสะเกษ ครับ
อ๋อ